บทเรียนเพื่อการอภิบาล ห้าสิบสอง บท บทเรียนเพื่อการสร้างความเข้าใจ หลักการดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างถูกต้องและเป็นพร
สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รัก วันนี้เรามาถึงบทที่ สามสิบห้า ในเรื่องความคิดกลไกควบคุมการประพฤติของมนุษย์ เป้าหมายของบทเรียน เพื่อให้เราเข้าใจความสำคัญของความคิด และการควบคุมความคิด ให้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนการดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง เป็นพระพร เป็นผลดีต่อชีวิตของเรา เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เราขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเวลานี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรด ช่วยเหลือเราสำแดงพระองค์กับเรา ให้เรามีความคิดที่ถูกต้อง มีความเข้าใจว่าเราควรทำอย่างไร เพื่อเราจะดำเนินชีวิตอย่างเป็นพระพร อย่างการมีความคิดที่ถูกต้อง เราขอฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ในพระคำพระเจ้าในสองโครินธ์บทที่สิบข้อที่สามถึงห้า บอกว่าเพราะว่าถึงแม้ว่าเราดำเนินชีวิตอยู่ในร่างกายมนุษย์ แต่เราก็ไม่ได้สู้รบตามแบบมนุษย์ทั่วๆไป เพราะว่าอาวุธของเราที่ใช้สู้รบไม่ใช่แบบมนุษย์ แต่เป็นฤทธานุภาพจากพระเจ้าที่จะทำลายป้อมปราการได้ คือทำลายเหตุผลปลอมทั้งหลาย และความเย่อหยิ่งทุกรูปแบบที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้า และจะยึดกุมความคิดทุกประการให้มาเชื่อฟังพระคริสต์ ความคิดมักเป็นตัวกำหนดและควบคุมคำพูดและการกระทำเสมอ ถ้าเราคิดอย่างไรเราก็จะพูดหรือทำแบบนั้น ดังนั้นถ้าเราแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนความคิดที่ผิดๆของเราให้กลับมาคิดถูก เราก็จะมีคำพูดและการกระทำที่ถูกต้องด้วย แล้วก็จะทำให้เกิดผลที่ดีในชีวิตของเรา ความคิดของคริสเตียนจะถูกต้องได้ เราเองต้องคิดตามแบบพระวจนะคำของพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงให้ไว้นะคะ เป็นหลักของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต หัวข้อแรกความสำคัญของความคิด ความคิดถูกเปรียบเหมือนอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือห้องเก็บของในบ้านของเรา วันนี้ถ้าเราเก็บของไม่ดีเอาไว้ บ้านของเราก็จะไม่น่าดู และก็ไม่น่าอยู่ ความคิดที่เก็บไว้ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราเก็บความคิดไว้ไม่ดีในใจของเรา ก็จะส่งผลที่แย่ต่อตัวเราเอง และคนใกล้ตัวของเราก็จะรับผลนั้นด้วย อันที่สองก็คือโรงผลิตสินค้า ถ้าเราป้อนอะไรเข้าไป ก็จะผลิตสินค้าสิ่งนั้นๆออกมา ดังนั้นวันนี้เราควรป้อนสิ่งที่ดีเข้าไป เพื่อว่าผลผลิตออกมาก็จะเป็นสิ่งที่ดีเป็นพระพรต่อชีวิตของเรา อันที่สาม ความคิดเปรียบเหมือนเป็นประตู หรือหน้าต่างที่เปิดอยู่ ซึ่งทำให้คนมองเห็นข้างในได้ สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ สิบเก้า บอกว่า ในน้ำคนเห็นหน้าคนฉันใด ความคิดของคนก็ส่อคนฉันนั้น วันนี้ความคิดก็สะท้อนให้เห็นว่าคนนั้นเป็นคนอย่างไร อันที่สี่นะเปรียบเหมือนสนามรบสำหรับสงครามฝ่ายวิญญาณ มารมักโจมตีเราในทางความคิด เพราะว่าความคิดเนี่ยเป็นเหมือนป้อมปราการของเมือง ถ้าป้อมพังก็สามารถยึดเมืองได้ ตัวอย่างมารซาตานโจมตีความคิดของเอวา ว่าพระเจ้าพูดแบบนี้จริงหรือ พระเจ้าสั่งไม่ให้กินผลไม้ต้นนี้จริงหรือ ถ้ากินวันใดนะ จะเกิดสิ่งดีแบบนั้นแบบนี้ขึ้น ในสุดเอวาก็หลงเชื่อคิดตามซาตาน เลยทำให้มีผลเกิดบาปเกิดขึ้น แล้วก็ล้มลงในที่สุด หัวข้อที่สอง พระคำพระเจ้าได้กล่าวถึงเรื่องความคิดไว้อย่างไรบ้าง เรามาดูพระวจนะพระเจ้าหลายข้อหลายตอนด้วยกันในตอนนี้นะคะ ในอิสยาห์บทที่ ห้าสิบห้า ข้อที่ แปด ถึงข้อที่ เก้า บอกว่า เพราะว่าความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้า และทางของพวกเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไร ทางของเราก็สูงกว่าทางของพวกเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าอย่างนั้น พระคัมภีร์บอกว่าความคิดของของมนุษย์นะคะ ไม่เหมือนความคิดของพระเจ้า และความคิดของพระเจ้าก็สูงดีกว่าความคิดของมนุษย์ ดังนั้นเราต้องถ่อมใจยอมรับความคิดของพระเจ้า แทนที่เราจะดื้อดึงทำตามความคิดของเราเอง เรารู้ว่ามนุษย์มีความจำกัด หลายอย่างที่เรารู้หรือความเคยชินของเราก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ได้ แต่เมื่อพระคำพระเจ้าบอกอะไรเรา เราต้องยึดยึดถือและนำมาปฏิบัติใช้ในชีวิตของเรา ต่อมาในปฐมกาลบทที่ หก ข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ หก พระยาเวห์ทรงเห็นว่าความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดิน และทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจทั้งหมดของเขาล้วนเป็นสิ่งชั่วร้าย ตลอดเวลาพระยาเวห์เสียพระทัยที่ทรงสร้างมนุษย์ไว้บนแผ่นดินและโทมนัสยิ่งนัก ความคิดของมนุษย์ที่ตกต่ำในบาปนั้น ก็ทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นมากมาย ทำให้ทำผิดทำบาป ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง จนในที่สุดพระพิโรธของพระเจ้าก็มาถึง เช่นน้ำท่วม น้ำท่วมโลกในสมัยของโนอาห์ หรือเมืองโสโดมโกโมราที่ที่ถูกทำลาย เป็นเพราะว่าบาปชั่วของพวกเขา การที่เขาดื้อดึง การที่เขาเย่อหยิ่ง แล้วก็ดำเนินชีวิตตามใจปรารถนาของตัวเอง ในโรมบทที่หนึ่ง ข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่บอกว่า เพราะถึงแม้ว่าเขาได้รู้จักพระเจ้าแล้ว เขาก็ไม่ได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ให้สมกับที่ทรงเป็นพระเจ้า หรือขอบพระคุณพระองค์ แต่พวกเขากลับคิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ และจิตใจโง่เขลาของเขาก็มืดมัวไป ในการอ้างตัวว่าเป็นคนมีปัญญา เขากลายเป็นคนโง่เขลาไป และเขาได้เอาพระสิริของพระเจ้าผู้เป็นอมตะ มาแลกกับรูปมนุษย์ที่ต้องตาย หรือรูปนก รูปสัตว์สี่เท้า และรูปสัตว์เลื้อยคลาน ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะ ความคิดของมนุษย์เนี่ยมืดมัวไปเสียไป พวกเขาปฏิเสธพระเจ้า แม้ว่าเขาจะได้รู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าเป็นพระผู้สร้าง แต่เขาก็ปฏิเสธพระเจ้า และแลกพระเจ้ากับสิ่งต่างๆที่ต้องตาย แลกพระเจ้ากับสิ่งที่ไม่ยั่งยืนถาวรกับรูปเคารพต่างๆ ซึ่งไม่ใช่พระเจ้าเที่ยงแท้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ ไม่ได้เป็นผลดี และพระคัมภีร์ก็บอกว่า พวกเขาก็กลายเป็นคนที่มีความคิดโง่เขลาไปในสายพระเนตรของพระเจ้า และในพระคัมภีร์เกี่ยวกับความคิด อีกข้อหนึ่งก็คืออยู่ในสองโครินธ์บทที่สิบ ข้อที่สามถึงข้อที่ห้า อันนี้เราอ่านไปตอนต้นนะคะว่ามารซาตานเนี่ยมันทำงานผ่านความคิดของเราได้นะยิ่งถ้าทำให้เราคิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็คิดไม่ถูกไปเรื่อยๆ คิดแบบค่านิยมของโลกนะคิดแบบคิดว่าใช่อะแต่มันไม่ใช่ ก็ใส่ความคิดมาเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นป้อมปราการที่แข็งแรง พระคำของพระเจ้าเข้าไปแบบบางทีก็ปฏิเสธถ้อยคำของพระเจ้าเพราะว่าคิดว่าสิ่งที่ตัวเองรู้แล้วคิดแล้วนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ความคิดของเขาก็ผิดเพี้ยนไป หลายครั้งก็มีความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอม ความคิดที่มีทิฏฐิมานะ ไม่ยอมแพ้ หลายๆครั้งก็เอ๊ะรู้ว่าพระเจ้าทรงสำแดงกับเราว่าสิ่งนี้เราคิดไม่ถูก สิ่งนี้เราควรแก้ไข แต่หลายครั้งความคิดของมนุษย์ก็แย้งว่าไม่เป็นไรเลย คนอื่นเขาก็ยังทำ หรือบางทีคนอาจจะทำไม่ดีต่อเรา แต่ว่าพระเจ้าบอกว่าให้เราให้อภัย แล้วความคิดของมนุษย์ก็คิดว่าแต่เขาร้ายกาจมากเลย โทษแบบนี้แบบไม่สมควรที่จะยกโทษให้ มันก็กลายเป็นทิฏฐิมานะเกิดขึ้นในจิตใจ และความคิดก็เต็มไปด้วย เขาเรียกว่าความอ่อนแอ สงสารตัวเองโดยที่ไม่ได้ยึดหลักของพระเจ้าที่จะเอาชนะได้ซึ่งพระคัมภีร์บอกว่าเราจะต้องโน้มนำความคิดของเราเนี่ยให้ไปถึงภายใต้จนกระทั่ง รับฟังพระเจ้าอะรับฟังในสิ่งที่พระเจ้าตรัสสอนและเชื่อฟังเราจึงจะมีชัยชนะต่อมารซาตานแล้วก็ขับไล่มันออกไปจากความคิดของเราได้ และในมัทธิวบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ในพระคัมภีร์ตอนนี้ขึ้นต้นว่าพระเยซูทรงตักเตือนเปโตรว่าให้ซาตานไปให้พ้นนะเจ้าคิดอย่างมนุษย์ไม่ได้คิดแบบพระเจ้าก็เป็นตอนที่เปโตรเองก็ไม่อยากให้พระเยซูไปแบบสิ้นพระชนตอนนั้นพระเยซูคริสต์ก็ได้ทำนายถึงการสิ้นพระชนของพระองค์ว่าจะเป็นอย่างไรจะเกิดอะไรขึ้นแต่เปโตรก็ไม่อยากให้พระองค์ไปพระองค์ก็เลยตักเตือนนะคะ มารซาตานเนี่ยชอบทำงานให้มนุษย์มีความคิดที่สงสัยแล้วก็ไม่ได้ไว้วางใจพระเจ้าและหลายครั้งก็มีความคิดที่ เขาเรียกขัดขวางการงานของพระเจ้าเพื่อไม่ให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จ ตัวอย่างเช่นยูดาสนะคะ ยูดาสเนี่ยในลูกาบทที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกตอนนี้ยูดาสได้เข้าไปหาหัวหน้าปุโรหิต ว่าจะมอบพระเยซูให้กับพวกมหาปุโรหิตเนี่ยด้วยวิธีใดนะแลกกับเงินสามสิบเหรียญนะยูดาสก็ความคิดของเขาก็ตกเป็นทาสของมารนะคะ แล้วก็เอลีมัสด้วยกิจการบทที่สิบสามข้อหกถึงข้อที่สิบสองเอลีมัสเนี่ยขัดขวางอับรานาบัสกับอาจารย์เปาโลในการประกาศข่าวประเสริฐตอนนี้อาจารย์เปาโลก็สั่งในพระนามพระเยซูให้เขาตาบอดชั่วขณะนะคะพี่ต้องกลับไปอ่านในรายละเอียดได้นะคะ เนี่ยความ สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เราตระหนักว่าความคิดเนี่ยพี่น้องมันมีผลต่อการดำเนินชีวิตของเราความคิดที่ผิดก็จะมีอิทธิพลทำให้ส่งผลถึงการกระทำ ที่ไม่ถูกต้องด้วย ในโรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองนะคะพระเยซูทรงเตือนให้เราแก้ไขความคิดของเราก่อนนะเพื่อเราจะสามารถที่จะแก้ไขพฤติกรรมของเราได้ ในโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงสองบอกว่าดังนั้นพี่น้องทั้งหลายโดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิตและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านอย่าลอกเลียนแบบคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม พระคำพระเจ้าสอนให้เราถวายตัวแด่พระเจ้านะคะ รับการเปลี่ยนแปลงความคิดเสียใหม่ เมื่อความคิดของเราถูกเปลี่ยนใหม่ อุปนิสัยของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วย และเราก็จะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างชัดเจน และดียิ่งยิ่งขึ้นด้วย และในสดุดีบทที่ เจ็ด ข้อที่ เก้า บอกว่า ข้าแต่พระเจ้าผู้ชอบธรรม ผู้ทรงทดลองความคิดและจิตใจ ขอให้ความชั่วของคนอธรรมมาถึงที่สิ้นสุด และขอทรงสถาปนาความชอบธรรมขึ้น ก็คือพระเจ้าทรงตรวจสอบความคิดของเราเสมอนะคะ แล้วก็คนที่ชั่ว คนที่คิดชั่ว ก็จะได้รับผลที่ไม่ดีตามความคิดของเขา แล้วก็รวมทั้ง สุภาษิตบทที่ สิบสอง ข้อที่ สอง บอกว่าคนดีได้รับความโปรดปรานจากพระยาเวห์ แต่คน ที่เจ้าเล่ห์นะ พระองค์ก็จะทรงลงโทษ ก็คือพระเจ้าทรงทราบความคิดของมนุษย์ทุกๆคนนะคะ พี่น้องนะ ไม่ว่าเราจะ เป็นอย่างไร เราจะอยู่ที่ไหน เราจะยังไงก็ตาม พระเจ้ารู้จักเรานะ รวมทั้งอยู่ในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อที่สอง นะ เมื่อพระองค์นั่งลงและลุกขึ้น พระองค์ก็ทรงทราบ นะ แล้วก็เข้าใจความคิดของเราทั้งหลายด้วย มัทธิวบทที่ เก้า ข้อที่ สี่ แล้วก็มัทธิวบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบห้า ก็เป็นพระ พระคำที่บอกเราว่าพระเยซูคริสต์ทรงรู้ว่าพวกประชาชนเนี่ยคิดอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับความคิดที่พระคำพระเจ้าได้ บอกเราเอาไว้ หัวข้อที่สามนะคะ คริสเตียนต้องคิดอย่างไรจึงจะถูกต้องและเป็นผลดี เราควรคิดอย่างไร เพราะเรารู้ว่าความคิดเป็นสิ่งที่สำคัญ ในมัทธิวบทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบสาม บอกว่าพระองค์จึงทรงหันพระพักตร์มาตรัสกับเปโตรว่า จงไปให้พ้นเจ้าซาตาน เจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเรา เพราะเจ้าไม่ได้คิดอย่างพระเจ้า แต่เจ้าคิดอย่างมนุษย์ เราควรคิดอย่างไร อันที่หนึ่งก็คือเราควรคิดอย่างพระเจ้า ไม่ใช่คิดอย่างมนุษย์ เพราะว่าความคิดที่มาจากมนุษย์ ก็มีความผิดพลาดหลายๆอย่างนะ มีความจำกัดใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ว่าพระเจ้าคิดอย่างไร ก็เรียนรู้จากถ้อยคำของพระเจ้านะคะ มีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งในกิจการบทที่ ห้า ข้อที่ สามสิบแปด ถึง สามสิบเก้า อันนี้เป็นคำพูดของ อาจารย์กัมมาลิเอลนะคะ เป็นฟาริสี แล้วก็เป็นพวกสอนธรรมบัญญัติเป็นที่นับถือของคนยิวมาก อาจารย์กัมมาลิเอลบอกว่า เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ ข้าพเจ้าจึงขอบอกพวกท่านว่าจงปล่อยคนเหล่านี้ไปตามเรื่อง อย่าทำอะไรแก่พวกเขาเลย เพราะว่าถ้าความคิดหรือกิจการนี้มาจากมนุษย์ มันจะล่มสลายไปเอง แต่ถ้ามาจากพระเจ้า พวกท่านก็ไม่สามารถทำลายพวกเขาได้ เพราะเกรงว่าท่านจะเป็นฝ่ายสู้รบกับพระเจ้า อันนี้ก็คือ คำเตือนนะคะที่อาจารย์กามาริเอล ได้เรียนรู้จากหลักการพระเจ้าก็เตือนพวกสมัยนั้นที่กำลังต่อต้านพระเยซูคริสต์ ดังนั้นวันนี้พี่น้องเราไม่ควรรีบตัดสินคนอื่นด้วยความคิดของเรา หรืออย่ารีบต่อต้านความคิดอื่นที่ไม่เหมือนไม่เหมือนความคิดของเรา เพราะหลายๆครั้งพี่น้องเรารู้ว่าความคิดของเราเองก็ต้องถูกปรับเปลี่ยน หรือบางทีความคิดของคนอื่นก็อาจจะดีก็ได้นะคะ อันที่สอง เราควรคิดในสิ่งที่ดี สิ่งที่ควร แล้วก็ไม่ได้คิดแง่ลบ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่แปดบอกว่าสุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลาย ขอจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้เถิด ดูสิ่งเหล่านี้เถิด คือสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ทรงคุณ สิ่งที่สำคัญ และสิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญ แล้ววันนี้ความคิดของเราให้เรามีความคิดที่มันเป็นบวกเสมอ อะไรที่เป็นความคิดแง่ลบ อะไรที่ไม่น่ารัก อะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์นะคะ ไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บไว้ในความคิดของเรานะ ให้ตัดออกไปนะ ให้คิดในสิ่งที่เป็นคุณเป็นพรต่อชีวิตของเราเอง ประการที่สามก็คือคิดแบบผู้ใหญ่ ไม่คิดแบบเด็กๆ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบเอ็ด เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก ข้าพเจ้าพูดอย่างเด็ก คิดอย่างเด็ก หาเหตุผลอย่างเด็ก แต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ ข้าพเจ้าก็เลิกอาการของเด็กเสีย หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อยี่สิบ พี่น้องทั้งหลายอย่าเป็นเหมือนเด็กในด้านความคิด แต่ในเรื่องความชั่วร้ายจงเหมือนทารก และในด้านความคิดจงเป็นเหมือนผู้ใหญ่ ฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบห้า เพราะฉะนั้นเราที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว จึงคิดอย่างนี้ และพวกท่าน คิด อีกอย่างหนึ่ง พระเจ้าจะทรงให้เรื่องนี้ประจักษ์แก่ท่านด้วยนะคะ วันนี้ พระวจนะพระเจ้าก็ย้ำเตือนเรา ถ้าเราเป็นเด็กพี่น้องเราก็จะหาเหตุผล มีข้ออ้าง มีข้อแก้ตัว ปกป้องตัวเราเอง แต่วันนี้เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่นะ เป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ คำว่าผู้ใหญ่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราอายุมากหรือเราอายุน้อยนะคะ แต่ผู้ใหญ่คือคนที่มีความเข้าใจในหลักการของพระเจ้า แล้วก็เมื่อพระเจ้าบอกอะไรเรา หรือเราได้ยินได้ฟังเนี่ย เราก็นิ่งคิดใคร่ครวญ แล้วก็เผชิญกับความจริงด้วยความกล้าหาญ กล้าปรับเปลี่ยนตัวเอง กล้ายอมรับ เอ่อ กล้ายอมว่า เออ ตอนนี้เรา เรายังคิดไม่ได้แบบนี้นะ เออ เราคิดไม่ถูกแบบนี้ คือเป็นผู้ใหญ่ในการยอมรับ แล้วก็ถ่อมใจที่จะเสริมสร้างชีวิตของตนเองนะ ที่จะหันมาแล้วรับการปรับเปลี่ยน รับ รับการเสริมสร้างสิ่งที่ดี แต่ถ้าวันนี้เราคิดแบบเด็ก เด็กส่วนใหญ่ก็คือปกป้องตัวเอง ไม่ยอมรับความผิด แก้ตัว แล้วก็กล่าวโทษคนอื่น อันนี้ก็คือเป็นเด็กใช่ไหมคะ แล้วก็เมื่อเราติดตามพระเจ้าเนี่ย ก็ไม่อยากมีใครเป็นเด็ก เราอยากเติบโต เราอยากเป็นพระพร เราจะอยากจะมีชีวิตที่เป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณนะคะ เพื่อว่าตัวเราจะเป็นผู้ที่ใช้กันได้ เป็นอุปกรณ์ของพระเจ้าในการนำท่อพระพรไปยังคนรอบข้างเรานะคะ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกเรา อันที่สี่ก็คือคิดอย่างเป็นเอกภาพนะ เพื่อที่จะเกิดพลังแล้วก็เกิดความสำเร็จ พี่น้องแบบ วันนี้ความคิดของเราอาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง เพราะเราเองก็เป็นคนละคนกันใช่ไหมคะ อาจจะมาจากพื้นภูมิกันคนละอย่าง แต่ว่าแม้เราอาจจะมีความเห็นต่างกันในบางบางครั้งพี่น้อง แต่เรารู้ว่าเป้าหมายของเราอันเดียวกัน วิธีการของเราก็อาจจะแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นเราจึงไม่ควรที่จะมีความแตกแยก แล้วก็แบ่งพรรคแบ่งพวกนะ คนนั้นพวกคนนี้ คนคนนี้พวกคนนั้น อันนี้คือไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเลย เพราะว่าตัวของเราเองเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวในพระคริสต์ ดังนั้นเมื่อเราเป็นเอกภาพพี่น้องนะ เราเองก็จะเกิดพลังมาก ในฟิลิปปีบทที่สอง ข้อที่สอง บอกว่าขอให้พวกท่านทั้งหลายทำให้ความยินดีของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยม คือการมีความคิดอย่างเดียวกัน มีความรักอย่างเดียวกัน มีจิตใจและความคิดเป็นหนึ่งเดียวกัน หนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อที่หนึ่ง อาจารย์เปโตรกล่าวว่า ให้พวกท่านติดอาวุธตัวเอง โดยการมีความคิดเช่นเดียวกับพระเยซู เพื่อจะไม่ดำเนินชีวิตในโลกด้วยตัณหาของมนุษย์ แต่ตามพระประสงค์ของพระเจ้า พี่น้องถ้อยคำของพระเจ้าตอนนี้เป็นสิ่งที่แบบช่วยเหลือเราได้มากจริงๆนะคะ ติดอาวุธของตัวเองโดยการมีความคิดเช่นเดียวกับพระเยซู ถ้าพระเยซูคิดอย่างไรเป็นอย่างไรเนี่ยเราจะยึดถือเอาหลักการนั้น ก็เป็นอันนี้ก็คือจบจบแบบนี้เลย แต่ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้คิด เราแต่ละคนยังไม่ได้คิดแบบพระเยซู เราแต่คนต้องปรับความคิดของเรา พระเยซูคิดอย่างไร นั่นแหละพี่น้องเราจึงสามารถที่จะ มีความคิดเป็นแบบเดียวกันได้นะคะ ข้อที่ห้าก็คือคิดอย่างถ่อมสุภาพสมกับขนาดความเชื่อ โรมบทที่สิบสองข้อที่สามข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ทุกคนโดยพระคุณซึ่งประทานแก่ข้าพเจ้าแล้วว่า อย่าคิดถือตัวเกินกว่าที่ตนจะคิดนั้นแต่จงคิดอย่างสุขุมสมกับขนาดความเชื่อ ที่พระเจ้าทรงประทานแก่ท่าน แล้วก็สุภาษิตบทที่สามข้อที่เจ็ดอย่าคิดว่าตนมีปัญญา จงยำเกรงพระยาเวห์จงหันเสียจากความชั่วร้าย พี่น้องที่รัก วันนี้ชีวิตของเราเองนะคะ เราต้องถ่อมใจ แล้วก็พึ่งพาพระเจ้า ถ้าวันนี้เราเราเย่อหยิ่ง เราคิดว่าตนเองรู้แล้ว สิ่งดีๆก็สิ่งดีสิ่งใหม่ก็ไม่สามารถเข้าไปในชีวิตของเราได้ เพราะว่าเราคิดว่าเราดีแล้ว เรารู้แล้ว แต่พระเจ้าก็บอกว่าตัวเราเองเนี่ยต้องถ่อมใจ มันมีสิ่งอีกเยอะแยะจริงๆค่ะพี่น้อง เยอะแยะจริงๆที่เราต้องเรียนรู้ มันเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตของเรา แล้วก็การที่เราจะรู้จักความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์พี่น้อง มันจะค่อยๆดีขึ้นไปตามลำดับ ไม่ ไม่มีใครที่บอกว่าจบสิ้นแล้วเรียนรู้เรื่องหมดแล้ว แต่เราทุกๆคนกำลังได้เรียนรู้แต่ละวันไปกับพระเจ้านะคะ ดังนั้นขอให้เราถ่อมใจ มีความสุภาพ แล้วก็เรียนรู้จากพระเจ้าไปเรื่อยๆนะ อย่าเย่อหยิ่ง ความหยิ่งเนี่ย เป็นตัวอุปสรรคอย่างร้ายแรงมากนะคะ ทำให้เราเองขาดสติปัญญา ที่เรามาดูว่าเราไม่ควรคิด อะไรบ้างนะ ไม่ควรคิดในสิ่งที่ไม่เป็นพรต่อตัวเราอย่างไรบ้าง ก็คืออันที่หนึ่งก็คือไม่ควรคิดวิตกกังวลและหวาดกลัว นะ ไม่ควรวิตกกังวลหรือไม่ควรหวาดกลัวจนกระทั่งแบบเราขาดการไว้วางใจพระเจ้านะคะ สดุดีบทที่ หกสิบสี่ ข้อที่หนึ่ง ข้าแต่พระเจ้าขอทรงฟังเสียงข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์ร้องทุกข์ขอทรงปกป้องชีวิตของข้าพระองค์ไว้จากความหวาดกลัวศัตรู นะคะ บางทีเราก็อาจจะมี สิ่งที่เรา มีความกังวลใจหรือมีความวิตกบ้างที่เรามันก็เกิดขึ้นมาในชีวิตของเราเรื่อยๆ แต่เรารู้ว่าพระเจ้าของเราจะช่วยเหลือเราได้ ก็ให้เราร้องทูลพระเจ้า แล้วก็ตัดสินใจที่จะวางใจในพระองค์นะคะ วางใจพระเจ้า แล้วก็ ทั้งในพระคัมภีร์ในหนึ่งเปโตรบทที่สาม ข้อที่สิบสี่ แล้วก็ลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ สามสิบสี่ นะ ก็บอกเราว่าอย่าให้เราวิตกกังวล แล้วก็อันข้อต่อมาก็คือเราไม่ควรคิดอิจฉาใคร ไม่ควรคิดอิจฉาใครนะ พระเจ้าบอกเราเสมอนะคะ พี่น้องว่า ให้เราถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวเรานะคะ ดีกว่าตัวเรา และทุกคนก็เป็นพี่น้องเรา เรามีความชื่นชมยินดีนะ เมื่อพี่น้องของเราได้รับพระพร เนี่ยเราต้องแบบ อย่าอิจฉา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าอิจฉาคนชั่วด้วยนะคะ ว่าบางทีคน คนไม่ดีเนี่ย อาจจะดูเหมือนเขาเจริญในเรื่องนั้น อาจจะได้รับผลดีในเรื่องนี้ แต่เรารู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเหมือนแกลบใช่ไหมคะ มันเดี๋ยวมันก็ปลิวไป มันเป็นเหมือนต้นหญ้า มันเป็นเหมือนดอกหญ้า มันไม่มีอะไรถาวรนิรันดร์นะคะ ดังนั้นความคิดอิจฉาริษยาไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า ในสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่หนึ่ง บอกอย่าอิจฉาคนชั่ว หรืออย่าปรารถนาอยู่ร่วมกับเขา เพราะแบบการอยู่ร่วมเนี่ย คือวันหนึ่งเราก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ มันก็จะ กลืนกันเข้าไป อันนี้เราต้องเกลียดชังใช่ไหม เกลียดชังสิ่งชั่ว ไม่ได้เกลียดชังคนชั่วนะคะ แต่เราจะไม่ดำเนินชีวิตแบบไปอิจฉาเขาหรือเป็นแบบเขา อันที่สามก็คือไม่คิดในสิ่งที่ไร้สาระ และก็เนื้อหนังนะ ซึ่งทำให้จิตวิญญาณของเราเองตกต่ำ พี่น้องแบบหลายครั้งก็มีหลายเรื่องนะคะ ที่ทำให้ ชีวิตของเราเองก็อาจจะคิด คิด เอ้ย ทำไมเรา ไม่เป็นเหมือนดาราคนนั้น ไม่เป็นเหมือนพระเอกนางเอกคนนี้ เอ๊ะ ทำไมคนนี้มีบ้านดูหลังใหญ่โต แต่ทำไมเราถึงอยู่อย่างนี้ อย่างเงี้ยพี่น้อง หลายครั้งเราก็คิดหลายๆเรื่องนะคะ แล้วทำให้แบบเราเองก็ขาด ขาดการมองเห็นพระคุณพระเจ้าในชีวิตของเรา ดังนั้นพระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้เราคิดในสิ่งที่ไม่ได้เป็นสาระ หนึ่งในโคโลสีบทที่สอง ข้อที่ สิบหกถึงสิบแปด ก็บอกเอา เอาเราเอาไว้ว่าขอให้เราคิดในสิ่งที่เป็นคุณนะ สิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นผลดี ก็ขอให้เราเองได้ใคร่ครวญถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ พี่น้องขอให้เราเองเนี่ยได้โน้มนำความคิดของเราเองนะ คิดตามพระ พระวจนะคำของพระเจ้านะคะ พระเยซูสอนเราอย่างไร ถ้อยคำของพระเจ้าว่าอย่างไร ก็ขอให้เราเองเนี่ยโน้มนำความคิดของเราพี่น้องแบบให้มาฟังพระเจ้าจริงๆนะคะ เราเองพระคัมภีร์บอกว่า ถ้อยคำของพระเจ้าพี่น้องจะทำให้คนรู้น้อยมีปัญญา เมื่อเรา ยอมถ่อมใจและฟัง แล้วก็ดำเนินตามที่พระเจ้าให้เราสอนเรานะคะ เราจะเกิดความเข้าใจ เมื่อเราคิดถูกพี่น้อง แน่นอนคิดถูกแล้วนะคะ สิ่งที่เราพูดก็ ก็จะเป็นสิ่งที่ถูกด้วย สิ่งที่เราทำก็จะเป็นสิ่งที่กระทำถูกด้วย และผลปลายทางที่เราจะได้รับก็คือเป็นพระพร เป็นผลปลายทางที่ดี นำมาซึ่งความสำเร็จในชีวิตของเราเอง ดังนั้นเราต้องปรับเปลี่ยนความคิดของเรานะคะ ปรับเปลี่ยนอะไรที่มันไม่ใช่ถูกต้อง พี่น้องบางทีเราเองอาจจะบางคนก็คิดดีอยู่แล้ว เพราะว่า สภาพสังคมแวดล้อมครอบครัว ค่อนข้างที่จะมีส่วนช่วย ทำให้เราเองเนี่ยถูกพัฒนาไปใน ไปในทางที่ดี แต่หลายๆครั้งเมื่อเรา ดู ดูตัวเราเอง เราอาจจะมีหลายสิ่งที่มีค่านิยมที่ไม่ถูก มีอะไรหลายอย่างที่มีข้างในรากฐานที่ไม่ถูก ปรับเปลี่ยนนะคะ แล้วก็คิดอย่างที่พระเจ้าอยากให้เราคิด วันนี้เรา ถือว่าเราเป็นผู้ที่ได้รับพระพรจากพระเจ้ามาก เพราะว่าหลายอย่างที่ คือทุกอย่างที่เราไม่รู้อะค่ะพี่น้อง มีผู้หนึ่งที่กำลังบอกว่า พระองค์สอนเราอยู่ ก็กระทำกิจอยู่ภายในเราอยู่ แล้วจะบอกเราทุกเรื่อง จะสอนเราทุกเรื่องนะว่าเราควรเป็นอย่างไร เราควรคิดอย่างไร เราควรทำอย่างไร น้อมนำชีวิตนะคะ ให้อยู่ภายใต้พระองค์ คิดอย่างที่พระองค์อยากให้เราคิด แล้วก็ชีวิตของเราเองพี่น้อง เราก็จะได้รับพระพรจากพระเจ้า อย่างที่พระเจ้าบอกเราว่าเราจะสูงขึ้นทางเดียว เราจะไม่ ต่ำลง เราจะเป็นหัวและเราจะไม่ใช่หาง ดังนั้นเราต้องน้อมนำความคิดของเราให้อยู่ภายใต้พระคริสต์จริงๆนะคะพี่น้อง และเพื่อว่าชีวิตของเราเองก็จะประสบความสำเร็จ และนำความชื่นชมยินดีมาสู่ชีวิตของตัวเราเอง แล้วก็คนรอบข้างเราด้วย เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ขอพระเจ้าทรงอำนวยพรชีวิตของเราให้เราเป็นคนที่มีความคิดที่ถูกต้องเป็นแบบอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้สอนเราเอาไว้นะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนนี้ พระองค์เจ้าข้าหลายครั้งตัวเราเองก็มีความคิด ที่ไม่ถูกต้องหลายๆอย่าง ขอพระเจ้าทรงชำระความคิดของเราด้วยเถิด เรารู้ว่าโดยพระคุณของพระองค์ พระองค์ทรงชำระเราเปลี่ยนแปลงเราให้เราเป็นคนใหม่ ให้เราดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราจะเป็นสิ่งใหม่ เราจะโน้มนำความคิดของเราให้อยู่ภายใต้จนถึงรับฟังพระคริสต์ ขอพระเจ้าทรงนำพาชีวิตของเราด้วย พระบิดาเจ้าข้าหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นสิ่งที่เรายังคิดไม่ได้ ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราคิดอย่างที่พระเจ้าทรงบอกเรา และหลายสิ่งหลายอย่างที่เราคิดได้ดีแล้ว ขอพระเจ้าทรงพัฒนาช่วยเหลือเราให้เราได้เรียนรู้และดีขึ้นไปตามลำดับ พระองค์เจ้าข้าโปรดปกป้องเราทั้งหลายทุกคนให้พ้นจากอันตรายจากสิ่งซึ่งชั่วร้ายจากการรบกวนของมารซาตาน ให้เรามีกำลัง ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีภูมิคุ้มกัน ให้เรามีความคิดที่ถูกต้อง และมารซาตานจะไม่มีสิทธิ์มีส่วนใดๆ มันจะไม่มีสิทธิ์มีส่วนมาทำงานในความคิดของเราได้ พระบิดาเจ้าข้าเราขอฝากกันและกันไว้กับพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ